นี่ค่ะพามาดูคะน้าเคลค่ะที่ปล่อยให้เลี้ยงให้ออกดอก เลี้ยงให้ออกดอกแล้วก็ได้เก็บเมล็ดแล้วนิดนึง โทรมแบบนี้เลยค่ะ นี่ถึงยอดข้างบนนี่ค่ะ ต้นอายุเยอะและออกดอกจะเป็นแบบนี้แม่บ้านไม่รดน้ำเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ เอาดินแล้วค่ะจะไปปลูกผักอย่างอื่น เดี๋ยวจะ ค่ะมาตัดแขนงของ คะน้าเคลค่ะที่มันแตกแขนงแตกยอดออกมาตรงที่ ก้านใบนะคะที่ เด็ดไปกินค่ะเดี๋ยวจะ พาไปชำ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชำเนาะนี่ตัดออกแบบนี้ค่ะ ยอดใหม่ที่มันแทงขึ้นมา ก็ผสมดินนะคะเดี๋ยวจะพาชำคะน้าเคลค่ะ ใช้เป็นปุ๋ยคอก ประมาณนี้ เริ่มมืดๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วจะใช้เป็นดิน ร่วน ประมาณนี้ค่ะ ขุยมะพร้าวสับนิดนึง แล้วก็คลุก คลุกเข้ากันดีแล้วก็จะใส่ใน กล่องไอศครีมนะคะที่มีช่องระบายน้ำค่ะ เป็นกล่องที่เคยใช้แล้วเนาะ นี่ค่ะประมาณนี้ก็พอ รดน้ำ อะไรมารองน้ำ รดน้ำให้ดินชุ่มค่ะ ก็มาดูกิ่งของคะน้าเคลค่ะที่ไป ตัดเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ เดี๋ยวจะดึงก้าน รอบๆออกหน่อยเนาะ เป็นแขนงที่ งอกออกมาค่ะ จากต้นแม่ นี่ค่ะได้เท่านี้เสร็จแล้วก็ไปชำเลยให้ลึกพ้นแขนง นี่ค่ะที่มันไม่มีกิ่งเนาะนิดนึงค่ะ นี่ประมาณนี้ ปักลงไป นี่ค่ะปักลงไปค่ะ นี่ค่ะ วางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง เคล็ดลับควรมีภาชนะรองค่ะ เวลารดน้ำน้ำมันไหลลงไป เคล็ดลับควรมีภาชนะรองค่ะ เวลาเรารดน้ำน้ำมันไหลลงไปข้างล่างเนาะมันจะได้ ดินจะได้ชุ่มชื้นค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ ไม่ออกแดดจัดค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือและนี่ก็คือเคลนะคะ ที่ชำกันชำลงดินค่ะ ติดดีมาก แล้วก็อยู่ในนี้นานมากค่ะ แม่บ้านไม่ได้ย้ายออกเลยค่ะ นานหลายเดือนค่ะ นะคะนานหลายเดือนเลยค่ะ ก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ก็เอาปุ๋ยแบบว่าปุ๋ยพวกอัดเม็ดแบบนี้มาใส่ นะมันก็อยู่อย่างนี้ค่ะ ดูหน้าตาเหมือนกำลังจะออกดอกค่ะ เหมือนมันกำลังจะออกดอกเลยค่ะ ออก มันจะยืดยืดขึ้นเนาะเหมือนมันจะออกดอกค่ะ ลักษณะเหมือนมันจะออกดอกนี่ค่ะ ชำลงดินก็ได้ง่ายๆ เคล็ดลับก็คือ หาที่รองนะคะ ภาชนะที่เราชำนะคะ เพื่อที่เวลาเรารดน้ำ น้ำมันจะไหลไปลงในถาดเนาะในระหว่างวัน ต้นเคลค่ะ ก็จะได้มีน้ำดูดขึ้น ไปบำรุงต้นค่ะนะ เสร็จแล้วก็ แรกๆก็ไว้ใต้สแลนเนาะเพราะว่า อากาศร้อนค่ะ หน้าหนาวก็ให้รับแดด หน้าหนาวก็ให้รับแดด ครึ่งวันนะคะ หรือประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ ประตูปิดค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่มาดูตรงโคนค่ะ มันก็ยังอยู่ด้วยกันในนี้2 4 6 7กิ่ง7กิ่งเนาะนี่ค่ะ วันก็ไม่ได้เก็บไปกินแล้วก็ไม่ได้ย้ายเลยค่ะ เนื่องจากเรามีเคลเยอะเนาะตัวนี้ก็มาชำให้ดูกันค่ะว่า ชำง่ายง่ายมากนะ ในฤดูร้อนก็วางไว้ใต้สแลนค่ะ ฤดูหนาวก็รับแดด รับแดดสักครึ่งวันค่ะ แล้วก็คอยเช็คความชื้นให้ชุ่มชื้นตลอดไม่แฉะ ดินไม่ควรแฉะนะคะ เพราะว่าถ้าดินแฉะมันก็จะเน่าเนาะ โคนและรากก็จะเน่าง่ายค่ะ นะ ก็ดินให้มันชื้นๆค่ะ หรือรอให้ดินแห้งแล้วค่อยมารดนะคะดินแห้งก็ค่อยมารดค่ะ เนาะอันนี้ใบเล็กๆนี่อร่อยนะ นี่ค่ะ ถ้าชำ หลายๆต้นแบบนี้ก็ได้รวมกันนะคะ ใครที่หาเมล็ดไม่ได้มีใคร มีแขนงก็ชำขายก็ได้เนาะ <laughs> ไอเดีย นี่ค่ะ เหมือนมันจะออกดอก เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไว้ในนี้แหละ เพราะว่าเรามีเยอะนะคะ ก็ลองไปชำดูนะคะชำง่ายมากนะ วิธีดูแลก็เหมือนที่บอกไปนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อันนี้ไม่ดึงให้ดูนะคะ เดี๋ยวคว่ำให้ดูรากนี่ค่ะ รากออกมาตามช่องระบายน้ำแล้ว ตัวนี้เราจะไม่ย้ายออกค่ะ เราจะเลี้ยงไว้แบบนี้แหละ ไว้ดูค่ะ เพราะว่าชำไว้ดู มันมีเยอะค่ะแม่บ้านมีหลายต้นอยู่ เนาะ ลองทำตามกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ